คุณพวงบุปผาอนุรักษ์ กราบคารวะอาจารย์ข้า กราบขอบพระคุณที่นำคู่มือสุขภาพพึ่งตนมาอ่าน เพราะได้แต่แชร์ให้คนอื่นไม่มีเวลาอ่านเองกราบขอบพระคุณค่ะแหม นะมีแต่แชร์ให้คนอื่นนะไม่มีเวลาอ่านเองนะอ้าวได้ไม่เป็นไรอ่านให้ฟังซะเลยนะดีเหมือนกันแต่ละวันเอามาอ่านวิธีการต่างๆให้ฟัง อ่านหลักการอ่านวิธีการให้ฟัง คุณขวัญรัชนี กับ สวัสดีค่ะกราบสาธุ ถ้าได้ร่วมสมทบบุญทำหนังสือครั้งนี้จะสามารถทำได้หรือเปล่าคะโดยช่องทางใดขอบพระคุณค่ะ อ้าวก็ใครจะร่วมก็ลองน่าลองติดต่อดูนะมันจะมีช่องทางกองบุญกองบุญ ก็มีกองบุญอะไรนะรวมพลัง รวมพลังแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะใครอยากร่วมก็ไปร่วมตรงนั้นได้เลย นะกองบุญรวมพลังแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะประสานไปได้ที่กองบุญนั่นเลย นะ ก็หาทางติดต่อเอาลองถามจิตอาสาดูหรือว่าเข้าไป นะ สอบถามกับจิตอาสาดูนะมันมีกองบุญนี้อยู่ก็เอาร่วมกองบุญได้นะแล้วก็บอกจะสมทบทำหนังสือเท่าไหร่เท่าไหร่ก็บอกไป นะเล่มหนึ่งจะประมาณสิบบาทนี่แหละนะ เล่มหนึ่งก็จะประมาณสิบบาท <coughs> หรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็เดี๋ยวดูก่อน นะเพราะเราปรับกันไปเรื่อยๆอยู่ ปรับ เนื้อหาอะไรอะไรอยู่ นะก็ได้นะไม่มีปัญหาอ้าวจะร่วมกันตอนนี้อาจารย์ก็เปิดโอกาสนะผู้ที่จะร่วมช่วยเหลือประชาชนไทยก็เปิดโอกาสอยู่ปกตินี่จะไม่รับบริจาคเลยนะอาจารย์ไม่รับเลย ไม่รับจากใครๆทั้งสิ้นนะไม่นอกจากจะเป็นจิตอาสาเท่านั้นหรือว่าผู้ที่ศึกษากันดีแล้วเท่านั้นจึงจะบริจาคได้ แต่ตอนนี้มันเกิดวิกฤตขึ้นก็เอาท่านใดจะช่วยกันก็อนุโลมเป็นช่วงอนุโลมเท่านั้นเฉพาะช่วงที่มันวิกฤตหนักๆก็อนุโลม ท่านใดจะร่วมบุญกุศลกันจะร่วมกุศลกันก็ นะ พยายามหาวิธีติดต่อกองบุญกันแล้วกันนะพยายามหาวิธีติดต่อเอาเองนะกองบุญ กองบุญ รวมพลังแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะ มีกองบุญนี้อยู่ อันนี้เป็นกองบุญที่ใช้ในเกิดภาวะฉุกเฉินขึ้นในสังคมนะเราจะมีกองบุญนี้อยู่ จะร่วมกันก็ร่วมตรงนั้นแหละนะรวมพลังแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์หาวิธีการที่จะร่วมกันเข้าไปตรงนั้นได้ ตอนนี้อาจารย์อนุโลม อนุโลมนะปกติจะไม่รับทั่วไปแต่ตอนนี้มันวิกฤตไปทั่วหนักฉุกเฉินก็อ้าวท่านใดจะร่วมกุศลกันตรงนี้ก็อนุญาตนะเป็นกรณีพิเศษ นะเชิญ แต่ปกตินี่โอ้โหต้องคัดคุณสมบัติกันนะว่าใครจะ ร่วมกุศลกับเราต้องคัดคุณสมบัติกัน แต่เดี๋ยวนี้นี่นะมันจะต้องทั้งแบ่งปันหนังสือแบ่งปันสมุนไพร หรือกิจกรรมต่างๆออกไปช่วยประชาชนก็เลย อนุโลมมันก็ใช้ทุนพอสมควรก็อนุโลมกัน นะท่านใดจะ ร่วมก็เชิญนะ คุณเพชรรัตน์ศรีโส คานะนั่นนะกองบุญเมื่อกี้เขาก็ขึ้นอันนั้นไปแล้วนะนะดูเอาเองนะ คุณเพชรรัตน์นะศรีโส ศรีโสคาน่าจะโสภาหรือโสคาเอาพิมพ์มันนี้มาก็อ่านตามนี้นะ กับคารวะอาจารย์ข้า เจริญธรรมสำนึกดีนะจิตอาสาทุกท่านข้า อาจารย์คะแล้วคนที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไม่มี เราคงต้องปล่อยเขาตามวิบากร้ายของแต่ละคนใช่ไหมคะถูกต้องนะเมตตาอุเบกขาแล้วก็ปล่อยไปตามวิบากร้ายของแต่ละคนนะเมตตาอุเบกขาไปธรรมดานะเป็นสัจจะแม้พระพุทธเจ้าเกิดทั้งองค์เขาก็ไม่มีโอกาสจะได้รับ อานิสงส์ได้รับข้อมูลได้รับความรู้เขาจะไม่รู้ รู้ก็ไม่สนใจ นะเขาจะเป็นอย่างนั้น นะ เฟซบุ๊กกิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณบัวตองแสงไขสกุล คุณปุญญนุชภูมิมร เห็นอาจารย์ทุกเช้าได้กราบระลึกถึงความดีของอาจารย์แทบทุกวันก็รู้สึกว่าเราได้ทำ สิ่งดีๆทุกวันแล้วทุกวันนี้ก็ปฏิบัติตาม เก้าเม็ดอย่างต่อเนื่อง พอเห็นคนใกล้ตัวมีปัญหาเราก็พลอยห่วงเขาไปด้วย แต่ด้วยจำบททบทวนธรรมได้จึงรีบดึงจิตตนออกมาจากความกังวลแทนเขา ว่าวิบากของเขาก็พลอยคลายลดความห่วงเขาได้ค่ะอาดีเนี่ยท่านที่เป็นหอบหืดด้วยนะเนี่ยนะ ท่านที่เป็นหอบนี่ก็ใช้บททบทวนธรรมได้นะใช้เทคนิคทำใจหายโรคเร็วนะบททบทวนธรรมนี่ก็จะช่วยได้มากเลยนะ อาหารกายบริหารได้พอเหมาะช่วยได้มากเลยลองศึกษาดูนะเป็นประโยชน์มากเลยต่อ ร่างกายของเรานะต่อชีวิตของเรา จะทำให้หายหรือทุเลาได้เร็วไม่ต้องกังวลอะไร นอกนั้นการถอนพิษก็ให้พอเหมาะนี่ท่านนี้ก็เอาธรรมะไปใช้ดีนะทำให้ใจสบายผาสุกแล้วก็ร่างกายจะได้แข็งแรง คุณเทพเมืองดัลลัสเท็กซัส ไม่สร้างกิเลสไม่เสพอัตตาไม่บ้าอบายมุขไม่สนุกสนาน งานพบปะสังสรรค์ไม่เพลิดเพลิน การกีฬา นะไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอนว่างั้นนะคุณใจถึงศีลอ่าตกลงนะอาเทใจถึงศีลอ่าก็ถูกต้องถูกต้องนะอ่า ยูทูป หมอเขียวทีวี คุณเพ็ญพักเมืองโคตร ขอกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวขอน้อมนำคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวัน นะที่พอจะทำได้เจ้าข้าอ้าวดีนะอนุโมทนาด้วย นะคุณ ยุกอึ้งนะ หากหากอ่านผิดขออภัยเหมือนกันอ๋อคุณ จะยุกหรือจะยักนะ N G Y U K N G นะจะอ่านอะไรก็นี่แหละนะ อาจารย์หมอเขียวคะจะทานพืชทุกชนิด แต่ทำไม่เป็นค่ะ มีวิธีสอนทำไหมคะขอบคุณค่ะเอาถามจิตอาสานะเข้าไปที่สายด่วนออนไลน์ก็ได้นะอ่าเข้าถามจิตอาสาดูสายด่วนออนไลน์ก็ได้เขามีสอนวิธีกินนะโอ้โหนะเขาเอามาปั่นอะไรอ๋อครัวหมอเขียวอ่ะ เฟซบุ๊ก มีไหมครัวหมอเขียวมีไหมอ่า เฟซบุ๊ก ครัวหมอเขียวก็ได้นะเขามีวิธีโอ้โหเอาพืชมาทำเป็นน้ำปั่นนะใส่ผลไม้อะไรต่างๆนะปั่นผักกินน่ะดีดีอยากจะกินพืชน่ะดีแล้วดีแล้ว เลือกกินที่รู้สึกสบายดีแล้วไปดูการกินน้ำปั่นน้ำผักปั่นไปดูการทำกับข้าวนะ มีมีมีวิธีกินพืชสอนทำเยอะแยะเลยครัวหมอเขียวครัวหมอเขียวเพียบเลยจะเอาแบบไหนก็เอาเลยมีหนังสือด้วยหนังสืออาหารนะอาหารแพทย์วิถีธรรมด้วยนะมีนั่นแหละครัวหมอเขียวนะ ดูเลยนะอันนั้นดีนะอ่านไปเลยนะ ไปศึกษาเลยแล้วก็จะกินพืชได้ดีจะได้มีด่างมากขึ้นในร่างกายนะแปลเป็นด่างปุ๊บร่างกายมันจะแข็งแรงเป็นกลางกับด่างเล็กน้อยอ่ะร่างกายมันจะแข็งแรงแล้วสลายโรคได้นะได้กุศลด้วย นะคุณปลายิ่งวินนะคุณปลายิ่งวินนะ ตอนนี้คนกลัวตายเหมือนสัตว์ค่ะใช่ใช่เขากลัวเหมือนกับสัตว์ที่กลัวคนจะกินนะ กลัวคนจะฆ่ากลัวคนจะกินสัตว์ที่กลัวตายนะกลัวคนฆ่ากลัวคนกินนะตอนนี้คนกลัวตายเหมือนกันกลัวโควิดจะกินตอนนี้ กลัวโควิดจะกินปอดนะ นะแต่ก่อนจะกินปอดสัตว์กินร่างกายสัตว์สัตว์เขาก็กลัวทีนี้โควิดจะกินคืนคนก็กลัว โควิดจะกินปอดเอาแล้วกินชีวิตแล้วนะนั่นแหละ คนมีวิบากก็จะกลัวเหมือนกับที่ไปทำให้สัตว์กลัวนั่นแหละเขามีวิบากของเขา คุณจำเนียนสิริธนะ เนี่ยจริงๆแล้วแต่ว่าจริงๆถ้าเรานาปฏิบัติศีลทำดีๆเราก็จะไม่กลัวนะปฏิบัติศีลดีๆเราเคยกินมาแล้วเราก็สำนึกเราก็ลดละเลิกไปนะมากินพืชเป็นหลักแล้วก็ปฏิบัติศีลให้ดีเราจะไม่กลัว นะ คุณจำเนียนสิริธนะ โอเคเอาละ รายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน